สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาตัดพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี 50 นะคะ พี่น้องค่ะ แปลงที่อยู่ข้างๆ บ้านนะคะ อ้อยใหม่ปีแรกเลยนะคะ พี่น้อง งามมากนะคะ พี่น้อง งามไวนะคะ เพราะว่าปลูก เขาเอิ้นว่าหยัง ใหญ่ใส่ฝนพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ อ้อยสวยมากนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าการแตกกอของอยู่นี่จะบ่ค่อยดีปานใดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเนี่ย เขาปลูกใต้ต้นไม้นะคะ เขาปลูกใต้ต้นไม้แล้วก็ปลูกใกล้กอไผ่นะพี่น้องนะ นี่ค่ะ คือฮากไผ่จะยาวมากพี่น้องเบิ่ง นี่คือฮากฝอยของไผ่นะคะ ฮากไผ่จะยาวมากๆ นะคะ จะเฮ็ดให้อ้อยเติบโตได้บ่ค่อยดีนะคะ ตรงนี้ก็เลยใส่เป็นหญ้าแทนนะคะ เอาหญ้าไว้จะให้หนู แต่ว่าฮากก็มายาวมากอะค่ะ พี่น้อง ฮากไผ่อะมายาวมากเลยนะคะ มื้อนี้ก็เข้ามาตัดพันธุ์ค่ะ เข้ามาตัดพันธุ์ส่งให้พี่น้องทางบุรีรัมย์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอ้อยของเฮา อ้อยใหม่ๆ เลยนะคะ พี่น้อง ปีแรกเลยนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งลักษณะพันธุ์อ้อยเนาะ เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ สุพรรณบุรี 50 นะคะ เนี่ย สุพรรณบุรี 50 สวยพี่น้อง ตาใสนะคะ เนี่ย ใสตั้งแต่แรกๆ เลย เพราะว่าอ้อยยังอ่อนอยู่นะคะ เหมาะกับการเฮ็ดพันธุ์เลยล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับสุพรรณบุรี 50 นะคะ หรือว่าจะเป็นพันธุ์อื่นตอนนี้ก็พอมีนะคะ จะเป็นหยวนเจียงอย่างนี้ก็มีนะคะ พี่น้อง แต่ว่ามีบ่หลายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขยายพันธุ์เพิ่มอยู่ที่ว่าเป็นอ้อยกรอบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งสำหรับหยวนเจียงเนาะ กรอบอีหลีค่ะ หยวนเจียงนะคะ พี่น้อง หม่องใดนะคะ ที่มันอยู่ใกล้ๆ ต้นไม้ เห็นบ่พี่น้อง สังเกตแล้วมันจะบ่ค่อยงามนะคะ นะ พี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องการแตกกอนะคะ เพราะว่าตอนนี้เฮาตัดออกอาจจะยังบ่แตกกอหลาย แต่ว่าเดี๋ยวหน่อใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ก็คูณสองเข้าไปนะคะ สำหรับการแตกกอของสุพรรณบุรี 50 อ้อยจักเดือนเฮ็ดพันธุ์ได้ เฮ็ดพันธุ์ได้แล้วค่ะพี่น้อง ส่ำนี้เฮ็ดพันธุ์ได้แล้วนะคะ เนี่ย เฮ็ดพันธุ์ได้แล้ว คือเฮาจะใส่อ้อยประมาณนี้นะคะ เวลาเฮ็ดพันธุ์ คือจะดีมากๆ จะขึ้นไวมากนะคะ พี่น้อง สุพรรณบุรี 50 ค่ะ สวยมาก อันนี้คือเฮายังบ่ได้กลบโคนนะคะ เพราะว่าเฮาตั้งใจว่าตรงนี้จะเอาเฮ็ดพันธุ์ทั้งเบิดเนาะ เพราะว่าอยู่สวนเฮาก็จะมีรื้อนะคะ จะมีรื้อเพื่อปรับปรุงดินนะคะ รื้อเพื่อปรับปรุงดิน ก็เลยว่าจะเอาตรงเนี้ยค่ะ ไปปลูกนะคะ ไปปลูกเพื่อเฮ็ดพันธุ์ คือเฮาเอามาขยายพันธุ์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องปรับปรุงดินก่อน เพราะว่าอ้อยหลายตอค่ะ พี่น้อง ปลูกมา อุ้ย หลายปีมากนะคะ มันก็บ่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพืชจักเทื่อแหมค่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้อ้อยบ่ค่อยขึ้นนะคะ นี่ อันนี้คือเอามาปลูกใหม่เนี่ย อ้อยงามไวพี่น้อง ตรงใดที่บ่เคยปลูกอ้อยนะคะ แล้วเฮาปลูกอ้อยเนาะ ก็จะงามไวแน่ สวยพี่น้อง สวยเนี่ยค่ะ สุพรรณบุรี 50 นะคะ คลิปก็บ่ค่อยได้ลงค่ะพี่น้องช่วงนี้นะคะ กะเข้ามาเบิ่งให้แน่เด้อ เพราะว่า โอ้ หลายอย่างหลายแนวค่ะช่วงนี้อะ ทั้งบ่สบาย ทั้งยายบ่สบาย ยายก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะพี่น้อง ก็เลยยุ่งๆ แน่จักหน่อย เวลาปลูก พี่น้องก็ปลูกแบบเฮาก็ได้นะคะ เนี่ย เฮาปลูกแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เฮากรีดร่องนะคะ กรีดร่องแล้วก็ปลูกนะคะ พี่น้อง ก็คือถามว่ามันเป็นร่องใหญ่บ่ บ่ค่ะ เนี่ย พี่น้องเบิ่ง เป็นประมาณนี้ เฮาเอารถไถเดินตามกรีดร่องซื่อๆ ค่ะ กรีดให้มันเป็นร่อง แล้วเฮาก็เอาท่อนอ้อยลงไปปลูกนะคะ วางนะคะ วางห่างกันแบบนี้ นี่ วางห่างกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อกอนะคะ พี่น้อง พี่น้องถามว่าถ้าอยากได้กอใหญ่กว่านี้ตั้งแต่ปีแรก ต้องเฮ็ดจั่งใดนะคะ ถ้าพี่น้องมักกอใหญ่เป็นสวยๆ เลยตั้งแต่ปีแรก พี่น้องก็ใส่ไปประมาณสองท่อนนะคะ ประมาณสองท่อนก็จะได้เพิ่มเยอะขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยนึง แต่อันนี้คือเฮาใส่ท่อนเดียวนะคะ ก็เลยบ่ค่อยสิเยอะปานใด เพราะว่าเฮาหวังแค่ว่าอ้อยที่เป็นตอแล้วนะคะ คือปีแรกอาจจะบ่เยอะค่ะ เดี๋ยวพอเป็นอ้อยเป็นตอ เดี๋ยวมันแน่นนะพี่น้อง เพราะว่าการแตกกอของสุพรรณบุรี 50 แตกกอค่อนข้างดีนะคะ เฮาก็เลยบ่ให้แน่นตั้งแต่ปีแรกนะคะ หม่องแตกกอหลายกว่านี้ก็มีนะคะ พี่น้อง หม่องอยู่กลางๆ ตรงนี้มันอยู่ต้นไม้แหมพี่น้องขา มันอยู่ต้นไม้แล้วก็มันอยู่ตรงฮากไผ่ มันก็เลย การแตกกอมันก็จะหน่อยแน่นะคะ ลักษณะพื้นที่ก็สำคัญนะคะ ในการปลูก เช่น ปลูกใกล้ต้นยูคา ปลูกใกล้ต้นไม้ใหญ่จั่งซี้ก็เฮ็ดให้การแตกกอของอ้อยก็น้อยคือกันนะคะ แต่สำหรับการปลูกใกล้ต้นกล้วยนี่มีผลบ่ ของเฮาบ่มีผลที่สิเฮ็ดให้เรื่องของการแตกกอนะคะ พี่น้อง เวลาตัดนะคะ ถ้าตัดเป็นพันธุ์อ้อยนี่คือจะตัดออกทั้งกอเลยนะคะ เพื่อสิให้มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆ กันนะคะ รุ่นต่อไป งามเนาะพี่น้องเนาะ ตาใสมาก อันนี้คือปลูกขึ้นดีมากพี่น้องเบิ่ง เนี่ยค่ะ ตาใส เลือกพันธุ์อ้อยเลือกแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ตาอ้อยจะแบบนี้ จะเกิดดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไวพี่น้อง ถ้าอ้อยตาใสๆ อยู่ค่ะ แต่ถ้าอ้อยตาดำแล้ว คือจะขึ้นยากแน่จักหน่อยนะคะ นี่ขนาดท่อนโคนนี่เริ่มมีราก เพราะว่าฝนตกใส่นะคะ รากก็ขึ้น รากพวกนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังเจริญเติบโตได้ดีอยู่นะคะ เนี่ย เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แต่ถ้ารากเต็มแล้ว แล้วเราเอาไปปลูกก็จะมีปัญหาแน่น้อยนึงนะคะ รากที่มันแก่ๆ ดำๆ นะคะ จะมีปัญหา สำหรับเราจะบ่ค่อยใส่แบบนั้นปลูกนะ เราจะใส่แต่เป็นแบบเนี้ยค่ะ ปลูกค่ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ยุงกะหลายพี่น้อง เอ้ย เนี่ยค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจนะคะ สุพรรณบุรี 50 นะคะ สิปลูกไว้กิน ปลูกไว้คั้นน้ำนะคะ ปลูกไว้ขายคั้นน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะปลูกแบบใดเนาะ จะปลูกไว้ขายพันธุ์นะคะ ก็ได้คือกัน สำหรับเฮาตอนนี้คืออ้อยคั้นน้ำเฮาเบิดนะคะ พี่น้อง อ้อยคั้นน้ำเฮาเบิดนะคะ เพราะว่าเฮาจะค่อยๆ รื้อแปลง เนื่องจากว่าอ้อยปลูกมาโดน ต้องปรับปรุงดินก่อนนะคะ เฮาก็พยายามจะรื้อออกนะคะ เพื่อปรับปรุงดิน เปลี่ยนพืชจักหน่อย แต่ว่าบ่ได้เลิกเฮ็ดอ้อยนะคะ พี่น้อง แต่คือต้องปรับปรุงค่ะ เพราะว่าดินเสีย ดินเสื่อม ปลูกมาโดน ปลูกพืชชนิดเดียวมาโดนค่ะ พี่น้อง บำรุงจั่งใดมันก็บ่ขึ้นนะคะ ต้องหมุนเวียนพืชนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้อ้อยคั้นน้ำ เอาที่เอาไปคั้นนะคะ เบิดนะคะ ก็มีพี่น้องถามเข้ามานะคะ อยากกินน้ำอ้อย อยากซื้ออ้อยไปคั้นนะคะ แต่ว่าถ้าบ่หมุนเวียนพืชเลย ถ้าบ่เปลี่ยนเลย ก็ดินเฮาจะเสื่อมไปเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง เป็นการปลูกพืชชนิดเดียวนะคะ แต่ว่าพันธุ์อ้อยมีนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้มีค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีสุพรรณบุรี 50 ศรีสำโรง 1 กะพอมีนะคะ ปลูกไว้คือกันนะคะ แล้วก็เบลลี่พุดนานะคะ อ้อยดำหยวนเจียง เบิ่งเบิ่งยางออกมา ย่านใบอ้อยบาดหน้านะคะ อ้อยดำหยวนเจียง ด่างมาเลนะคะ พอมีนะคะ พี่น้องถ้าสนใจกะโทรเข้ามานะคะ 0913380288 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ พี่น้องถ้าสนใจพันธุ์อ้อยกะติดต่อเข้ามาค่ะ Rainumchok ชัยภูมินะคะ อยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ แต่สามารถส่งของได้ทั่วประเทศนะคะ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ส่งได้นะคะ แต่ขนส่งก็จะคิดค่าบริการเพิ่มนะคะ ลูกค้าก็สิรู้อยู่แล้วว่าเจ้าของเป็นพื้นที่ห่างไกล บ่เป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ